งวดก้อนให้สองตัวงวดก้อนให้สองตัวบานี้ให้สามตัวบานี้ให้สามตัว เบิ่งให้คักเด้อ นี่สามมันยังคือเก่ามีศูนย์เติมก้นอีกพร้อมบานใช่ไหมอยากสวย
อืม สามศูนย์
กันให้กันให้บอกดินี่แม่แม่บอก
บอกรถยา
ครับ นี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาพี่น้อง เพิ่นพามาเบิ่งอีหยังนี่ โอ้พากันยืน น้องขุดไหมพ่อพ่อแล้วว่าจังไดก็
เห็นทายถ้ำให้เบิ่งบอกแล้ว
ฮะ โอ้
น้ำน้ำมันให้เพิ่น
โอ้ อันนี้หมองอาบน้ำเพิ่น
เออมองอาบน้ำเพิ่นเด้อครับ เวลามองอาบน้ำอาบในเพิ่นนะนี่
อืม
พ่องวดนี้เพิ่นมาเข้าฝัน
เออ เออปากสวย
หึ
เดี๋ยวป้าผมจะบอกด้อก
โอ
เดี๋ยว
เออ
พ่อเรามาพามาเบิ่งหม่องอาบน้ำโอ้พี่น้องน้องน้ำขุดไหม
จ่อให้ตรงๆนะ
นี่แหละครับเพิ่นได้ตะเคียนขึ้นไปจาก หม่องนี้เนาะ แล้วก็ให้โชคเลยงวดแรกหกสามเต็มๆนะครับพ่อเราบอกว่าแม่ตะเคียนอยู่นี่เนาะก็เป็นสระที่เพิ่นจะ มาอาบน้ำเนาะเดี๋ยวตามไปที่แม่ตะเคียนกันเลยนะครับโอ้ทีมงานมาหลายครับพี่น้องมื้อนี้ กล้องอาจสิใส่ไปใส่มาเนี่ยเด้อเพราะว่าบ่มีหม่องเข้าเนาะลังจังหวะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมเดี๋ยวสิว่าท้ายก็เปลี่ยนเอาโอ้ภาพปิ่นซะเนาะ อึ๊บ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 นี่ครับ นี่ครับขึ้นมาบ่แม่นหน่อยเด้อครับตะเคียนนี่นี่ ขึ้นมาแต่โดนแล้วเนาะขึ้นมาใหม่อีกก็มีเนาะ อ่ะ
นี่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 มื้อนี้ก็ได้มื้อนี้ก็ได้ขอให้เป็นเออ
มาไงโอ้เราสิเอาหยัง
ดอกไม้
ไม่
โอ้ดอกไม้
เออมา
เราสิแต่งไข่
โอ้
ดอกไม้ดอกไม้
อ่ะอ่ะอ่ะ
บ่ได้บ่ได้เป็นหมองง่ายเด้อหมอย่าหมกย่าแม่เด้อ
พ่อขอแล้ว
พุทธากำจัดสมังกำจัดจัดสิ่งผูกไปตุ้มมือออกเอาสิ่งดีๆเข้ามา อ่าเดี๋ยวมาขอ ขอขอหวยรางวัลที่หนึ่ง หกตัวจ้าจ้า เออได้เลขท้ายเลขล่างก็เอา ได้หกตัวก็เอาโอ้วุ่นใจอยากได้หกตัวพอละ เครื่องหาเทวดาเอสันตินมตัดเดือนจอมสลงาน จงลงมาบดลบันดาล ให้ลูกขาเทวดา ลูกสั่งลูกมาเรื่องนี้แต่ผู้อยากได้ นี่แต่ผู้อยากได้
อยากได้นะ
อยากได้แล้วเนาะ
เอออยากได้ มันก็คือว่าละ คนมันก็เพียงพอว่าเป็นเนาะ
ครับ
แต่ความอยากได้ เอออยากได้ไปสร้างไปแปลงช่วยลูกช่วยเต้ากิน สมัยนี้ก็บนดุลบันดาลขึ้นมาแล้วละเพิ่นมาแล้ว เออ มาแล้วไปบ้าน
โอ้
เป็นเจ้าแม่บอกครับ
แม่ตะเคียน
เออเจ้าเจ้าแม่จันสวย
เจ้าแม่จันสวย
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ครับ
อ๋อ
เนี่ยขอเอิ้นน่ะมันถือกคันเอิ้นบ่ถือกมันบ่เกี่ยว
ครับ
อืม
อืม เออเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่จันสวยที่ ที่ปกปักรักษาอยู่นี่ เพิ่นอยากอีกแล้ว เพิ่นสิบูขึ้นมาอีก
ค่ะ
แป้งแป้ง
แป้งให้เรา นี่ว่าล่ะ
เบิ่งด้าพร้อมกันเบิดทุกคนด้า
จ้า
บ่ให้ตัว
เบิ่งน้ำกันพร้อมๆกัน
เออ
แป้งฟองนี่ละมันหมานมือนั่นน่ะ
ฮะฟ้องนี่บ่
แม่นฟองนี่ละ
ของเก่าฟ้องเดิมติ
สองตัวสามตัว
ขอสามตัว
เอาสามตัวแล้วครับพ่อ
เอาสามรถครับ
ว่ายเอามันมองด้วยรถ
มองไว้ก่อนพ่นแล้วหกตัวพ่นแล้ว
อ่า
มองไว้นั่นได้หลายๆน่ะ
สามตัวก็รวยเนาะจ้า
เอาสามตัวแล้วหัวหน้า
เป็นเรารวยมหารวยเราตัดเราช่วยมงจัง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 เราแต่ว่า
อุ้ยกล้อง อืม
เห็นแล้ว
หืม
พ่อเห็นแล้ว
เห็นแล้วบ่พ่อ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้สามสองตัวเนี่ยกันนี่เด้
โอ้
มันมาเลยปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บนั่นเด้เพิ่นให้เราเด้ เบิ่งเอานี่ ผู้เคยเบิ่งมาอยู่ตรงนี้ เอาเบิ่งใส่กัน
โอ้ลูกหลานก็ยังตาบ่ดีก็อาศัยย่าอาศัยปู่อยู่นี่ล่ะ
ให้ย่าบอกบ่
จ้าผู้มีหูแจ้งตาไทยใสนี่ล่ะ
สามสามตัวจริงก็ได้อันนี้ก็สามสามตัวนี่เด้
มีแต่สาม
สาม
สาม
เอาบอกอีกด้วยใช่ไหม ที่บ้านก็หามาเลือกกับบ้านเนี่ยคุณย่าแม่ย่าแม่จนช่วย งวดก้อนให้สองตัวบ้านนี้ให้สามตัว เบิ่งให้คักเด้อ นี่สามมันยังคือเก่ามีศูนย์เติมก้นอีกพร้อมบ้านใช่ไหม
สามศูนย์
กันให้กันให้บอกดินี่แม่แม่บอก
ค่ะ
บอกรถยา
ครับ คนนี้คนนี้เด้อ คนสิไปอาบน้ำ
ตัวที่สามตัวใดล่ะยา
ศูนย์ต่อ
มันสามสองตัวบ่ยา
สามสาม
สามสามศูนย์
สาม
สามสามศูนย์
เออเนี่ยไม่เขียนสวย
งวดที่แล้วให้หกสามตรงๆงวดนี้สามสามศูนย์บ่ค่ะ
ครับผม
แม่ตะเคียนทอง
อันเลยพอคนละคลิป นั่นบ่
สามบ่หนี
สามบ่หนี
สามไม่หนี
ก็บ่หนี
บ่หนี
ไป
เหยียบเบิดปี
สามน่ะว่าว่า
เออเออ
เหยียบเบิดปี
เหยียบเบิดปี
เฮ็ดจังไดก็บ่หนีสิค่ะ
ตีนถีบนี้ก็บ่หนี
ค่ะ
ตีนถีบนี้ก็บ่นี้บ่ครับสาม
บ่บ่
ว่าหนีก็ซื้อเอาตัวเฮา
อ๋อก็แล้วแตะเพิ่นแล้วเออแล้วแตะเพิ่น
ค่ะ
อันผู้ใดอันอันคิดฮอดคิดถึงก็มาหาย่าแม่จันสวย
มา
อยู่ไสจ้าพ่ออยู่ไสนี่จ้า
ดู
นี่ละมาหาเจ้าของบ้านเงี้ยนคนนี่ละ
อยู่นี่ค่ะ
ที่อยู่ครับ
เพิ่นสิมาค่ะ
เออ
เพิ่นมาสถานที่
บ้านนี้หยังครับ บ้านตำบลอำเภอ
บ้านนาเยีย
บ้านนาเยีย
ตำบลใจพร้าว อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
สามสามศูนย์
ให้บัดนี้ค่ะกับสถานที่นี่คันเพิ่นบ่ฮู้ทางมาเพิ่นสิถามทางบอกว่า
ถามทางว่า หน้าพ่อใหญ่ควรไปใส่มาหาย่าแม่จันสวยเจ้าพ่อนะพ่อสุดโท
เอาบ่มีผู้มาบ่ได้ดีหัวหน้าเอ้ย
เออ
ต้องบอกซื้อจากของแม่
เออ นั่นละ
เออ
บอกซื้อพ่อน้ำแน่จ้า
เออ
อันอันพ่อว่าอันพ่อพ่อต้องดียินทวงศ์
หรือซื้อเลนซื้อว่าจังไหนค่ะ
นิด
สามศูนย์
พ่อใหญ่นิดน้อย
อ่าหูจักเบิดที่พ่อว่าใช่ดิ
อ๋อ
พ่อใหญ่ทิพเขาขายทิพเขาพ่อใหญ่ออกเลขพ่อใหญ่อันนั้นงานเบิดหูจักเบิด
ค่ะ
ของตัวนี้ก่อน
ผู้ผู้ใดอยากมากราบไหว้
เอออันนั้นกาบายย่าแม่จันสวยเจ้าพ่อสุดโท เออก็มา
อันนี้เป็นเบี้ยงเป็นว่างเพิ่นเลยเป็นบ่ค่ะพ่อ
อ่าเพิ่น ครับ ทุกคนตะกี้ก็เพิ่นก็เคยบอกมาทั่วสารทิศแล้วละ
ค่ะ
แล้วก่อนก็เคยมาขอเพิ่นเอาไปหยอละสี่ห้าศูนย์น่ะนะ
คือ
แต่แต่ว่าเจ้าของดีเพิ่นบ่ฮู้จักดอก
ค่ะ
แต่ครับอาจารย์สมัย
โอ้ตั้งแต่
ครับ <laughs> เคยมาหยอไปให้เพิ่นอยู่ดังโด่งดังเขาก็บอกให้ฟังนี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะเฝ้าครับสิให้โชว์ตัวเลขให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งจักหน่อย
รูปปัญญา
กำลังพิมพ์อยู่ครับ พิมพ์ละเอียดเลยครับ
พิมพ์ซ่าแน่เพราะว่าต้องชัดเจน
มันเพื่อจะเห็นชัด
ครับ เครื่องพิมพ์สั่งมาจากกาฬสินธุ์พุ่น
มือสั่น
เขียงพิมพ์มือสั่น
เห็นตัวใดค่ะย้ำตัวเลขให้
ย้ำตัวเลขบ่ สามสามศูนย์
งวดที่แล้วได้ตัวใดค่ะ
งวดที่แล้วได้
โหลดไปแล้วอยังนี่
นี่ยังบ้านเริ่มอยู่สามมัน
เอาแม่นี่
เออเห็นบ่สามกับหก นี่ยังคือเก่าเห็นบ่เพิ่นโซ่ให้เบิ่งเห็นบ่
จ้า
โซ่ให้เบิ่งคือเก่าเห็นบ่นี่นี่
เฮาอ่ะบ่เห็นคือเพิ่นว่านี่เพิ่นสิโศกเพิ่นเห็น
เออ
สามสามหกเนาะ
อืมเม็ดเดียวสามสามศูนย์
ศูนย์บ่แม่นงวดนี้สามศูนย์
งวดที่แล้วสามหกนี่งวดนี้เอาพ่อโชว์ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งจักหน่อยครับ
แคปหน้าจอเลยนะคะ
สามบ่หนีบ่พ่องวดนี้
สามบ่นี่
อยู่เบิดปี
อยู่เบิดปีเพิ่นว่าจังซั่นเด้เพิ่นเว้าซ้ำใส่หูว่าจังซั่น
อืมครับ
อืมเพิ่นพาเว้าจังค่อยเว้านำเพิ่น
ค่ะ
ถ้าเพิ่นบ่พาเว้าก็เว้าบ่เป็น
สามบ่หนี
ครับ
พอแยกมาทางนี้หน่อยนะคะพ่อแยกมาสักหน่อยสามสามศูนย์นะคะ พ่อนิดหน่อยเจ้าแม่จันสวยนะคะ ที่คอนตะเคียนรูปแป้งนะคะ เห็นสามสามศูนย์จังไซเอ้ยจังได้กับวันนี้บอกค่ะพ่อสาม
บ่เฮ็ดไหนก็บ่หนีซ้ำแต่ว่าผู้ใดอันนั่นน่ะก็แล้วแต่ผู้สิคิดฮอดคิดถึงเอ่อมากราบมาไหว้มาหาพ่อควรรวดแม่สีหลับรวดแล้วผมก็เพิ่นก็จะไปติดตามผมก็โทรศัพท์ไปหมายเลขนี้ละ
หมายเลขยัง
หมายเลขหยังล่ะพ่อเบอร์โทร
เบอร์โทร
พ่อพ่อสิลงเบอร์โทรบ่
แยกนิดนึงครับพ่อ
เบอร์โทรเขียนมาจ้ะให้
แยกนี่นะครับ
สะดวกบ่
เบอร์โทรบอกแล้วครับเบอร์โทรจำได้บ่
ศูนย์แปดสามสี่สามหกหนึ่งสี่สองสี่
อีกรอบนะครับเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดสามสี่สามหกหนึ่งสี่สองสี่
เบอร์โทรนี่ผู้ใดอยากสั่งกระติบข้าวกล้องข้าวก็สามารถสั่งได้
ได้ซื้องวดซื้อกล้วยก็ได้เงี้ยซื้อท่านก็ได้ได้เบิดอยู่ในหันเพราะว่าเคยได้น้ำนี่
เบอร์โทรจดเอาเด้อค่ะคุณผู้ชมฟังเอา
เบอร์โทรแล้วนะคะ
แม่
กล้วยก็มียัง
เขียน
ก็มี